เป็นไม้อย่างเดิมเพราะเป็นท้าสีภาพ น่าจะเป็นไม้หนุนป่ะ
อืม ต้องทันไหมพี่นะ
อายุหา
เลย
พระเจ้านี้หายรูปพระเก่าก็พระ
ก่อนในวัดนี่มีพระท้องเหลืองมีพระ
อืม
เนี่ยสำริดแล้วก็
อืมครับ
หายที่วัดองค์เดียว
อืม
ก็เลยห้องว่าหลวงพ่อเหลือพ่อเหลือให้เฮา
อืม ไม่อย่างนั้นปีอ๋อ เป็นไง
ไม่หนุนแต่เนาะไม่ซักแหมยาง
นี่แล้วจะสีสั่ง
กี่นิ้วอะ9 นิ้ว
12
12ไม่หนุน
เอาไปนี่จะเอาพระเจ้าส่งน้ำก่อนปิดทอง
อืม อุ้มแป้ก็
ได้อยู่
องค์นั่นเป็นองค์จำลองที่เขาคือ โอ้นี่ผมหันแล้วผม
เชียงใหม่สารค
อ๋อครับ เตรียมจะได้หันผมกำลังมาหันข้างนี้ข้างแรกครับ
ขอเจริญพรสำหรับพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูป ไม้แกะสลักพระพุทธรูปสิงห์สาม ซึ่งสร้างจากไม้บหนุน ซึ่ง การสร้างนี่ก็บ่แน่ใจว่า สร้างแต่สมัยใด แต่ถือว่า คนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกเล่าๆกันมาว่าเป็นพระพุทธรูป ประจำวัดซึ่งปีนี้ปี 2565 วัดสมนัสตุมตาเขาก็อายุครบ200 ปีพอดีพระพุทธรูปองค์นี้ก็น่าจะพอๆกัน ซึ่งตั้งแต่ได้มา รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเป็นเวลา9 ปีก็เห็นพระพุทธรูปองค์นี้ อยู่แต่พระพุทธรูปองค์อื่นๆนั่น บ่มีละ เพราะว่าอาจจะเป็น ทองเหลืองหรือว่าทองสำริดก็หายไปหมด มีแต่พระพุทธรูปองค์เดียวที่เหลืออยู่ก็คือพระพุทธรูปไม้องค์นี้ก็เลยฮ้องว่าเป็นหลวงพ่อเหลือ ซึ่งก็เหลือไว้ให้เฮาได้ไหว้ได้สักการะบูชา โดย ประจำปีใหม่เนี่ยงานประจำปีสำคัญทางวัดก็จะได้อัญเชิญท่านได้ลงมาให้ศรัทธาญาติโยมได้สักการะบูชา แต่ถ้าเป็นวันปกติก็จะเก็บไว้ที่ห้องพระของวัด ซึ่งทางวัดก็ได้มีการรอจำลองหลวงพ่อเหลือขึ้นมาแหมองค์หนึ่งให้ญาติโยมได้ ปิดทองในตีญาติโยมได้มาทำบุญที่วัดทุกวันขอเจริญพร